สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ จัดให้อยู่ในหมวดหมู่ประเด็นเดียวกัน ถ้าทุกคนมีแนวคิดแบบนี้แล้วการเมืองมันจะพัฒนาไปได้อย่างไร เริ่มต้นจากนายทักษิณก่อน คุณเคยไปให้สัมภาษณ์นักข่าวที่เกาหลีใต้ ในปี 58 หลังลุงตู่และคสช.ทำการปฏิวัติรัฐประหารรัฐบาลน้องสาวของคุณ คุณก็ให้สัมภาษณ์ว่า เป็นเพราะอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์เลยทำให้ตนเองและพรรคการเมืองของตนเองไม่มีอำนาจในการบริหารประเทศ แทนที่จะโทษว่าเป็นเพราะมีทหารในประเทศยังคงมีอำนาจทางการเมืองอยู่มาก เลยทำให้พรรคการเมืองไม่มีอิสระ หากการบริหารประเทศของนักการเมืองไปสร้างผลกระทบต่ออำนาจและผลประโยชน์ของกลุ่มพวกนายทหารระดับสูงเราก็สุ่มเสี่ยงที่จะถูกทหารก่อการปฏิวัติ คำถามคือ นายทักษิณไม่มีหลักฐานสักชิ้นเดียวที่จะแสดงให้ประชาคมโลกได้รับรู้ว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังให้สั่งการให้เกิดการปฏิวัติรัฐประหารน้องสาวของตนเองเลย ในขณะที่รัฐบาลของตนเองก็เคยถูกพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินทำการปฏิวัติรัฐประหารที่ตนเองเป็นผู้แต่งตั้งให้ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกกับมือของตนเอง หากย้อนไปในสมัยพลเอกชาติชายชุนหวัน ก็ถูกทหารด้วยกันทำการปฏิวัติ ย้อนขึ้นไปตั้งแต่ยุคพ.ศ. 2475 ตอนนั้นไม่มีรัชกาลที่ 7 ทรงประทับอยู่ในประเทศไทย ทหารก็ทำการปฏิวัติรัฐประหารต่อรัฐบาลทหารและพลเรือนนับไม่ถ้วน รัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามก็ถูกรัฐประหารรัฐบาลพญามโนปกรณ์นิติธาดาก็ถูกปฏิวัติรัฐประหารรัฐบาลของเรือตรีถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์ก็ถูกปฏิวัติรัฐประหาร รัฐบาลนายควงอภัยวงศ์ก็ถูกรัฐประหารรัฐบาลจอมพลถนอมกิติกจรก็ถูกปฏิวัติรัฐประหาร รัฐบาลหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชก็ถูกปฏิวัติรัฐประหารและรัฐบาลอื่นๆอีกมากมายนับจากอดีตจนถึงปัจจุบัน มีการก่อปฏิวัติรัฐประหารในประเทศไทยมากถึง 13 ครั้ง ที่สำคัญที่สุดมีรัฐบาลที่มาจากทหารถูกทหารด้วยกันทำการปฏิวัติรัฐประหารมากที่สุด และมันเกี่ยวอะไรกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย การปฏิวัติรัฐประหารในประเทศไทยมีมากถึง10 ครั้งในขณะที่พระเจ้าแผ่นดินและเชื้อพระบรมวงศานุวงศ์ยังทรงอยู่ในวัยพระเยาว์ทั้งสิ้นและเสด็จอยู่ต่างประเทศทั้งนั้น นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเตือนเด็กๆจากพรรคก้าวไกลให้พวกคุณได้หูตาสว่างกันเสียทีว่า กลุ่มใครกันแน่ที่มีอิทธิพลมากที่สุดที่อ้างกันว่าเป็นพวกอยู่เบื้องหลังการปฏิวัติรัฐประหารเกือบทุกครั้ง คำตอบคืออำนาจและผลประโยชน์ไม่ลงตัวกันเองใช่หรือไม่ กลุ่มเจ้าสัวจีนที่เป็นทุนใหญ่อยู่เบื้องหลังที่เสียผลประโยชน์ไม่มีทุนหนาก็ไม่มีแมวตัวไหนสามารถทำการปฏิวัติรัฐประหารได้ใช่หรือไม่ ไม่มีนักการเมืองหรือพรรคการเมืองที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนและเข้าร่วมกับฝ่ายปฏิวัติรัฐประหารก็ไม่มีทางที่ทหารจะทำการปฏิวัติได้สำเร็จใช่หรือไม่ ไม่มีนักการเมืองฉ้อโกงที่คอยออกนโยบายเอื้อผลประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนเจ้าสัวจีนจนประชาชนเขาเกลียดชังกันทั้งประเทศก็คงไม่มีทหารหน้าแมวตัวไหนกล้าลุกขึ้นมาทำการปฏิวัตินักการเมืองหรือรัฐบาลที่ดีๆใช่หรือไม่ คำถามคือ พวกคุณเป็นถึงนักการเมืองที่เป็นตัวแทนของประชาชน ทำไมถึงได้มีสติปัญญาโง่เขลากันได้ขนาดนี้ เอะอะก็ชอบอ้างและใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเดียวทั้งๆที่มีประวัติศาสตร์ความจริงมีให้เราได้ศึกษามาตลอด คราวนี้มาดูนายอานันท์ปันยารชุนอดีตนายกรัฐมนตรีกันบ้าง สนุกมากหรือไงที่เที่ยวไปจับพวกเด็กๆโยนเข้าคุกจากกฎหมายมาตรา 112 นี่คือคำพูดและวิสัยทัศน์ของคนแก่ที่โลกกำลังหลงลืมไปตลอดชาติ แทนที่จะพูดว่า มีคดีความมากกว่า 400 คดีที่มีการพูดจาจาบจ้วงและอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ศาลได้สั่งยกฟ้องไปจนหมดสิ้น เพราะการพูดจาหรือกล่าวอ้างใดๆนั้นเป็นสิทธิ์โดยพื้นฐานของประชาชน ที่สามารถวิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ได้ตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และสถาบันก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญการปกครองเดียวกันกับประชาชน และพระมหากษัตริย์ก็ทรงมีพระราชดำริว่าไม่เอาความไม่ถือโกรธและทรงรู้ดีว่าเป็นสิทธิและเสรีภาพของประชาชนที่มีทั้งคนที่รักและคนที่ไม่ชอบ แต่การประพฤติที่ผิดกฎหมายชัดเจนต้องแยกแยะกันให้ออก เช่นการไปปราศัยโจมตีใช้คำพูดดูถูกเหยียดหยามใส่ร้ายป้ายสีอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันในที่สาธารณะ และแสดงตนอย่างเปิดเผยเช่นการกระทำมิบังควรในการชุมนุมหรือขัดขวางขบวนเสด็จพระราชดำเนินเปรียบเหมือนเป็นขบวนการก่อการร้ายและผิดกฎหมายของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย หากมีคนมายืนด่านายอานันท์ที่หน้าบ้านทุกวัน ใส่ร้ายป้ายสีอันเป็นเท็จ พูดจาดูถูกเหยียดหยาม แสดงความอาฆาตมาตร้ายในที่สาธารณะอย่างเปิดเผย หาว่าแกกะโหลกกะลา ไม่ควรเกิดมาเป็นคนเลย ใส่ร้ายสาดเสียเทเสีย โดยไม่มีหลักฐานอะไรมาชี้แจงความจริงต่อหน้าสาธารณชนเลย ถามว่านายอานันท์จะดำเนินคดีกับกลุ่มคนเหล่านี้หรือไม่ มันไม่เกี่ยวกันเลยกับมาตรา 112 ต่อให้ไม่มีมาตรานี้ ใครผู้ใดที่กล่าวร้ายใส่ความเท็จต่อผู้อื่นในที่สาธารณะ ก็ย่อมมีความผิดทางอาญาและแพ่งกันทั้งนั้น ถ้าจะถามต่อว่าที่ไม่ควรมีกฎหมายมาตรา 112 ก็เป็นเพราะมีโทษหนักจนเกินไป นี่คือข้ออ้างทั้งสิ้น กฎหมายอาญาของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ไม่ว่าประชาชนทั่วไปก็ตาม ที่มีความประพฤติอย่างเปิดเผย ใส่ร้ายอาฆาตมาตร้าย มีพฤติกรรมข่มขู่ทำให้ผู้อื่นเสื่อมเสียเกียรติทำลายทรัพย์สิน มีความประพฤติเป็นอั้งยี่ แค่เอาคดีมาแยกแยะเป็นแต่ละกรรม ก็ติดคุกเกิน 10 ปีกันหมดแล้ว และทำไมถึงต้องเอามาตรา 112 มาเป็นข้ออ้าง ในเมื่อคุณอานันท์เองก็รับรู้ถึงพฤติกรรมของผู้ที่ถูกดำเนินคดีทั้งหมดว่า เป็นการกระทำผิดกฎหมายที่ชัดเจนทั้งสิ้น คราวนี้หันมาดูผู้พันปุ่นกันบ้าง หากมีวิสัยทัศน์อยู่แค่ระดับแบบนี้ ผมว่าเลิกเล่นการเมืองไปเถอะ ประเทศไทยและประชาชนจะฉลาดขึ้นมากกว่านี้ ถ้าไม่เสียเวลามานั่งดูคุณวิเคราะห์เรื่องการเมืองในประเด็นที่อัยการสูงสุดเข้าแจ้งความผิดของคุณทักษิณในคดีมาตรา 112 ว่าอาจจะมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง บลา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  แล้วมาจบตรงที่ว่ามาตรา 112 คืออาวุธสำคัญของพรรคอนุรักษ์นิยมเก่า ที่จะใช้จัดการกับนักการเมืองฝ่ายที่ตนไม่ชอบ ประเด็นคือคุณควรพูดให้ชัดเจนและตรงประเด็นให้กับประชาชนรับรู้ความจริงดีกว่าไหม เช่น ทักษิณกระทำผิดจริงที่ไปพูดที่เกาหลีใต้ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เบื้องหลังให้เกิดการรัฐประหาร ทักษิณกระทำผิดจริงที่แกล้งป่วยแต่อ้างเหตุให้ตนเองไม่ต้องนอนในคุก แถมยังมีพฤติกรรมหลายอย่างที่ท้าทายอำนาจศาล เช่น ไม่อยู่พักรักษาตัวในบ้านตามที่ได้แจ้งกับศาลเอาไว้ แต่กลับมีพฤติกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองหลายอย่าง ตระเวนเดินสายหาเสียงพูดคุยกับผู้คนนั้นคนนี้ไปทั่ว ทั้งที่แจ้งกับศาลว่ามีอาการป่วยและเส้นคออักเสบอย่างรุนแรง ก็สมควรสมน้ำหน้าอย่างมาก เขาอุตส่าห์เปิดทางให้กลับบ้านแล้ว เขาให้เกียรติในฐานะที่เคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีถึง2 สมัย เคยทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมาก่อน แต่เสือกทะลึ่งทำตัวเป็นนักโทษเทวดา ไม่เคยมองเห็นศาลและประชาชนอยู่ในสายตา ทำเป็นแบบอย่างที่เลวๆให้กับเด็กและเยาวชนได้เห็นดูถูกอำนาจของศาลโกหกตอแหลปลิ้นปล้อนไม่เคารพกฎหมายทำตัวเป็นผู้มีอำนาจทางการเมืองทั้งที่ตนเองยังเป็นนักโทษอยู่ ไม่นอนในคุกแต่เสือกทะลึ่งออกมาช่วยวางแผนและคอยชี้นำพรรคการเมืองของตนเอง แค่ไม่กี่เดือน มนุษย์นักโทษตัวเดียวก็ทำให้ประเทศชาติวุ่นวายกันไปหมดจนรัฐบาลประสาทแดกไม่มีเวลามาบริหารประเทศให้เกิดความสงบสุขจนทำให้เศรษฐกิจเสียหายกันหมดเพราะมีมนุษย์ประหลาดตัวเดียวคอยเล่นแต่การเมืองเพื่อผลประโยชน์ของตนเองกับพรรคการเมืองของตนเอง ทั้งหมดทั้งมวลก็คือนักการเมืองออกนโยบายเอื้อผลประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนเจ้าสัวจีนไม่ดีพอมีแต่ปัญหาเจ้าสัวจีนไม่พอใจรัฐบาลที่ได้มาไม่ตรงสเปคของพวกเขา ผลประโยชน์ไม่ลงตัวระหว่างนักการเมืองด้วยกัน ไม่อยากให้ใครมามีอำนาจทางการเมืองเกินหน้าเกินตากัน มันมีอยู่แค่นี้การเมืองการปกครองของประเทศไทยที่สร้างช่องโหว่ขนาดใหญ่ให้ทหารเข้ามาทำการปฏิวัติรัฐประหารได้ทุกครั้งเพื่อล้มกระดานทางการเมืองกันใหม่ เจ้าสัวใหญ่ไม่ชอบใจและนักการเมืองต่างฝ่ายต่างใหญ่ที่ไม่อยากให้ใครมีอำนาจเด่นดังไปกว่าพวกของตนเอง และมันเกี่ยวอะไรกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ปัจจุบันพระองค์ท่านกับพระบรมวงศานุวงศ์แทบทุกพระองค์จะใช้ชีวิตเหมือนผู้คนธรรมดาให้มีความสุขบ้างก็ยังทำได้อย่างยากลำบากอยู่เลย ถึงจะแก้มาตรา 112 ก็ไม่มีประโยชน์ตราบใดที่นักการเมืองในประเทศไทยยังไม่มีจิตสำนึกของความเป็นนักการเมืองมืออาชีพยังมัวแต่ช่วงชิงบ้าอำนาจกันอยู่แบบนี้ เดี๋ยวพวกมันก็หาสาเหตุอื่นมาแทนมาตรา 112 มาทะเลาะและใส่ร้ายและบ้าอำนาจกันเหมือนเดิม ถ้าบอกว่าแก้ม.112 ได้จะเป็นการปลดล็อกปัญหาทางการเมืองได้ ทำไมถึงไม่มีใครออกมาพูดว่าควรแก้ที่สันดานของนักการเมืองทุกคนให้พวกมันมีจิตสำนึกสามัญรู้ว่า พวกมันมีหน้าที่มาทำอะไรให้กับประเทศชาติและประชาชน หากแก้ได้ก็ไม่ต้องมาวุ่นวายเสียเวลาไปแก้ไขมาตราอะไรของกฎหมายของราชอาณาจักรไทยให้มันเสียเวลา ถ้ายังมีแนวคิดกันอยู่แบบนี้พวกสูเจ้าทั้งหลายจงพากันไปอยู่กับลัทธิของคุณป้าคนนี้เถิดมันไม่เจริญกันหรอกการเมืองการปกครองของประเทศไทย เพราะคนพวกนี้ถูกพระเจ้าปั้นมาจากกองขี้หมา ให้มาเป็นนักการเมืองที่คอยสร้างความวุ่นวายให้กับแผ่นดินไทย เดชา นฤนาท Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty